เผยสเปค SAMSUNG Galaxy S21 และ S21 Plus ก่อนเปิดตัวมกราคมปีหน้า เผยสเปค SAMSUNG Galaxy S21 และ S21 Plus ก่อนเปิดตัวมกราคมปีหน้า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้มีสเปคของ SAMSUNG Galaxy S21 Ultra เผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลของ Galaxy S21 และ S21 Plus เผยออกมาแล้วครับ โดย Samsung Galaxy S21 และ Galaxy S21 Plus ใช้ชิป Snapdragon 888 สำหรับเวอร์ชันที่ขายที่สหรัฐอเมริกา และใช้ชิป Exynos 2100 เพื่อขายในยุโรป ซึ่งทั้ง 2 เวอร์ชันนี้รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย One UI 3.1 ให้แรมมาที่8 GB และมีรอมให้เลือก 118 GB กับ 256 GB ครับ แต่อาจไม่รองรับหน่วยความจำเสริมภายนอกนะครับ ในรุ่น S21 มีหน้าจอ Infinity O Dynamic AMOLED ขนาด 6.2 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ส่วนในรุ่น S21 Plus มีหน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus มีอัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz ส่วนด้านการถ่ายภาพนั้น Samsung Galaxy S21 และ S21 Plus ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 10 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่ในรุ่นพื้นฐานมาที่ 4,000 มิลลิแอมป์และรุ่น S21 Plus ให้มาที่ 4,800 มิลลิแอมป์โดยที่ทั้ง 2 รุ่นไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จแถมมาให้ในกล่องนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy S21 มีราคาเริ่มต้นที่ 849 ยูโร หรือประมาณ 31,000 บาท ส่วน Galaxy S21 Plus รุ่นความจำ 118 กิกมีราคาเริ่มต้น 1,049 ยูโร หรือประมาณ 38,000 บาท ส่วนรุ่นความจำ 256 กิกจะเพิ่มอีก 50 ยูโร หรือประมาณ 1,800 บาทครับ